สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็กลับมาพบกับคุณครูสายชั้นอนุบาลสองเช่นเคยค่ะ สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้หน่วยบุคคลที่หนูรู้จักค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้ วันนี้ครูเก๋จะพาเด็กๆไปเต้นประกอบเพลงที่ชื่อว่าอาชีพในฝัน จะเป็นอาชีพอะไรบ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะไปเต้นประกอบเพลงนะคะ เรามาฝึกท่าทางกันก่อนค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กทำท่าแบบนี้ค่ะ แล้วก็กลับไปมาแบบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อไปท่าที่สองค่ะ ให้เด็กๆเอานิ้วชี้แบบนี้นะคะ แล้วก็ชี้ไปมาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อไปท่าที่สามค่ะ ให้เด็กๆทำท่าแบบนี้นะคะ ทำท่าทางตำรวจแบบนี้ แล้วก็ย่ำเท้าอยู่กับที่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อไปท่าที่สี่ค่ะ ท่าเกี่ยวข้าวค่ะ ให้เด็กๆเอามือขึ้นมาแบบนี้ และอีกด้านหนึ่งกำไว้แบบนี้นะคะ แล้วเด็กๆก็ทำท่าเกี่ยวข้าวค่ะ แบบนี้เลยนะคะเด็กๆ อ่า ต่อไปท่าสุดท้ายค่ะ ท่าทหารนะคะ ให้เด็กๆทำมือแบบนี้ อ่า ทหารปกป้อง ให้เด็กๆเอามือมาไขว้กันแบบนี้ แล้วก็โยกไปมาแบบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้เลยค่ะ ง่ายใช่ไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปเต้นประกอบเพลงกันเลยค่ะ
คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง
หลังจากที่เด็กๆเต้นประกอบเพลงอาชีพในฝันแล้ว เด็กๆจำได้ไหมคะว่ามีอาชีพอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ อาชีพแรกเลย คุณหมอนั่นเอง เอ๊ะ แล้วอาชีพต่อไปล่ะคะ อะไรนะคะเด็กๆ อ๋อ ตำรวจ คุณตำรวจนี่เอง เอ๊ะ และอาชีพต่อไปล่ะคะเด็กๆ อ๋อ ชาวนาค่ะ ถูกต้องค่ะเด็กๆ เอ๊ะ อาชีพสุดท้ายในเพลงนี้อะไรนะ โอ้โห เด็กๆเก่งจังเลย ใช่แล้วค่ะ ทหารนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะเต้นประกอบเพลง วันนี้นะคะครูเก๋ไม่ได้มาแค่คนเดียว คุณครูอีกสามท่านยังรอเด็กๆอยู่ค่ะ ถ้าเด็กๆอยากเรียนรู้แล้ว ไปกันเลยค่ะ
บุคคลที่หนูรู้จัก สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจ้ำและคุณครูพิมพ์ จะพาเด็กๆไปเรียนรู้กับบุคคลที่มีอาชีพทั้งสิบอาชีพนี้กันค่ะ เรามาเริ่มกันที่อาชีพแรกเลยนะคะ อาชีพหมอค่ะ หรือออกเสียงภาษาอังกฤษว่า
Doctor.
อีกครั้งนะคะ
Doctor.
หมอค่ะ ทำหน้าที่ให้บริการทางการแพทย์และอนามัยนะคะ และยังรักษาผู้ป่วยด้วยการตรวจวินิจฉัยโรคต่างๆ รวมไปถึงการผ่าตัดเพื่อรักษาโรคและสั่งยาในการรักษาผู้ป่วยในโรคต่างๆด้วยนั่นเองค่ะ และอาชีพที่เป็นผู้ช่วยคุณหมอนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าคืออาชีพอะไร อ่า นั่นก็คืออาชีพพยาบาลนั่นเองค่ะ ออกเสียงภาษาอังกฤษว่า
Nurse.
อีกครั้งนะคะ
Nurse.
พยาบาลค่ะ ทำหน้าที่ดูแลผู้ป่วย เพราะพยาบาลเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยมากที่สุดนะคะ คอยเปลี่ยนผลัดเวรเพื่อคอยดูแลผู้ป่วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ อาชีพหมอและพยาบาลจึงถือว่าเป็นอาชีพที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าต้องดูแลรักษาชีวิตของผู้คนนั่นเองค่ะ และอาชีพต่อมานะคะ นั่นก็คืออาชีพชาวนา ชาวสวนนั่นเองค่ะ ออกเสียงภาษาอังกฤษว่า
Farmer.
อีกครั้งค่ะ
Farmer.
ชาวนาค่ะ ทำหน้าที่ปลูกข้าวเป็นหลักนะคะ เพราะข้าวค่ะเป็นอาหารหลักของคนไทยนั่นเอง ชาวสวนค่ะ ทำหน้าที่ปลูกผลผลิตต่างๆนะคะ ทั้งพืชผักและผลไม้ค่ะ ผลผลิตที่ได้นะคะ นำมาขายค่ะ เป็นวัตถุดิบให้เราได้นำมาประกอบอาหารหรือรับประทานกันนั่นเองค่ะ และอาชีพต่อมานะคะ ที่จะนำผลผลิตของชาวนาชาวสวนมาประกอบอาหาร นั่นก็คืออาชีพพ่อครัวและแม่ครัวนั่นเองค่ะ ออกเสียงภาษาอังกฤษว่า
Chef.
อีกครั้งนะคะ
Chef.
อาชีพพ่อครัวและแม่ครัวนะคะ ทำหน้าที่ในการเตรียมอาหารและทำอาหารนั่นเองค่ะ ต่อมาอาชีพนักธุรกิจนะคะ ออกเสียงภาษาอังกฤษว่า
Business person.
อีกครั้งนะคะ
Business person.
นักธุรกิจนะคะ ทำหน้าที่คิดวางแผนพัฒนาการผลิตค่ะ เพื่อให้ได้กำไรจากการลงทุนนั่นเองค่ะ
ต่อมาคุณครูพิมพ์จะพาเด็กๆมารู้จักอาชีพสถาปนิกค่ะ หรือออกเสียงภาษาอังกฤษว่า architect เด็กๆออกเสียงตามนะคะ architect สถาปนิกคือผู้ที่ออกแบบอาคารประเภทต่างๆ สิ่งก่อสร้าง ต้องมีความสามารถในการวาดภาพนะคะเด็กๆ เมื่อสถาปนิกออกแบบเสร็จแล้ว ก็เป็นหน้าที่ของวิศวกร หรือ engineer วิศวกร เป็นผู้สร้าง วิเคราะห์ ออกแบบควบคุมการก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นอาคาร ถนน อุโมงค์ สะพาน เขื่อน สนามบิน โดยใช้วัสดุและทรัพยากรให้เกิดประโยชน์ค่ะเด็กๆ อาชีพต่อมาคือ ตำรวจ policeman ตำรวจคือผู้รักษาความปลอดภัยให้กับประชาชน ดูแลความสงบเรียบร้อย คอยรักษาความปลอดภัย เป็นงานที่ต้องเสียสละ ป้องกันการกระทำผิด ปราบปรามการกระทำผิด บรรเทาทุกข์ให้กับประชาชนค่ะเด็กๆ ใครชอบอาชีพนี้บ้างเอ่ย คุณครูพิมพ์ขอแนะนำอาชีพใหม่คือ YouTuber YouTuber ก็คือบุคคลที่ผลิตผลงานสร้างสรรค์ ผ่านรูปแบบวิดีโอคลิป แล้วทำการอัปโหลดลงใน ยูทูบ ดอท คอม นั่นเอง YouTuber ผลิตเรื่องราวสร้างสรรค์ หรือคอนเทนต์ต่างๆ เช่นคุณพิมรี่พายที่ช่วยเหลือคนอื่นๆค่ะ อาชีพเกิดใหม่อย่าง ไรเดอร์ เด็กๆรู้จักหรือเปล่า อาชีพนี้ก็คือผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ เพื่อส่งอาหารให้กับคนนั่นเองค่ะ เมื่อใดที่เราต้องการที่จะซื้ออาหาร เพียงแค่เราโหลดแอปพลิเคชันจากโทรศัพท์มือถือ และบอกความต้องการร้านอาหารที่ต้องการจะซื้อนะคะ ไรเดอร์ก็จะไปซื้อของมาให้เด็กๆนั่นเองค่ะ อาชีพนี้ก็เป็นอาชีพเกิดใหม่ในยุค New Normal ค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้ ครบทั้ง สิบ อาชีพแล้ว บุคคลในแต่ละอาชีพก็ล้วนมีความสำคัญ เช่น ชาวนาชาวสวน ถ้าเด็กๆไม่มีชาวนา แล้วเราจะเอาข้าวจากที่ไหนมารับประทานในทุกวัน และถ้าเราไม่มีไรเดอร์ เราก็จะต้องออกไปซื้ออาหารมารับประทานด้วยตนเองใช่ไหมล่ะคะ เห็นไหมว่าทุกอาชีพนั้นล้วนมีความสำคัญนะคะเด็กๆ ต่อไปถึงเวลาที่เด็กๆจะได้ไปเล่นเกมสนุกๆกับครูนุกแล้วค่ะ ไปเลย
เกมจับคู่ความสัมพันธ์ ข้อที่หนึ่งเป็นภาพคุณหมอค่ะ เด็กๆคิดว่าภาพคุณหมอจะคู่กับภาพ A ภาพ B หรือภาพ C คะ อ่า ภาพ A ค่ะ ข้อที่สอง อาชีพตำรวจ เด็กๆคิดว่าตำรวจจะสัมพันธ์กับภาพใดคะ ระหว่างภาพ B กับภาพ C ค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ภาพ C ผู้ร้ายค่ะ และข้อที่สาม นักธุรกิจนะคะ ก็จะคู่กับภาพ B นั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ อาชีพชาวนา สัมพันธ์กับภาพ A B หรือว่า C คะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ภาพ C นั่นเองค่ะ ข้อที่ห้า สถาปนิก ควรเป็นภาพ B หรือภาพ A ดีคะเด็กๆ ใช่แล้วภาพ B ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อที่หก ภาพพ่อครัวจะต้องคู่กับภาพ A นะคะเด็กๆ ข้อที่เจ็ดค่ะ วิศวกร ควรจับคู่กับภาพ A B หรือ C คะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ภาพ B นั่นเองค่ะ วิศวกรก็ต้องสร้างตึกใช่ไหมคะเด็กๆ ข้อแปด ไรเดอร์ หรือคนส่งอาหารค่ะ A จะเป็นภาพ A หรือภาพ C คะ เก่งมากค่ะ ภาพ A นั่นเองค่ะ และภาพสุดท้ายภาพที่เก้า นักยูทูบเบอร์ ก็จะคู่กับภาพ C ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้อาชีพต่างๆมากมายเลยใช่ไหมคะ เอ๊ะ แล้วเด็กๆล่ะคะ อยากเป็นอะไรกันบ้าง อย่าลืมส่งคลิปมาบอกคุณครูนุกกันด้วยนะคะ และไม่ว่าเด็กๆจะเป็นอะไรนะคะ ทุกอาชีพมีความสำคัญหมดค่ะ ครูนุกขอเป็นกำลังใจให้เด็กๆ ค้นหาอาชีพในฝันให้เจอนะคะ ถ้าเราทำอะไรแล้วเรามีความสุข เราก็จะสามารถอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นได้ตลอดไปค่ะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย